สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับผมวันนี้ YouTube Povsophy มาอยู่ที่จังหวัดฉะเชิงเทราอำเภอเมืองตำบลคลองเปงครับผมมาทำสารคดี เกี่ยวกับนกก้านามนกปากห่างนะครับผม ไอตัวดำๆยืนตัวดำๆตัวเล็กๆนี่แหละเขาเรียกว่านกกาน้ำครับคุณผู้ชม นกกาน้ำตัวเล็กๆดำๆมันกินแต่ปลารุ่นๆเลยครับ แต่ตัวใหญ่ๆนี่เนี่ยมันเป็นนกปากห่าง นกปากห่างครับคุณผู้ชม สวยงามจริงๆครับคุณผู้ชม แถบตรงนี้มีแต่กาน้ำแล้วทั้งนั้นนะครับมันนอน นู่นยันนู่นเลยครับนกกาน้ำครับคุณผู้ชม มีตัวดำๆตัวเล็กๆตัวใหญ่ๆครับมีหมด นกกาน้ำมันบินมันว่ายน้ำโอ้โหเก่งสุดยอดเลยครับคุณผู้ชม มันตรงไหนมีบ่อเขาเลี้ยงปลาเลี้ยงอะไรเนี่ยมันลงไปเสร็จเลยมันกินหมดปลาตัวเล็กๆอะ ปลาเท่านิ้วก้อยนิ้วโป้งนิ้วชี้นี่มันกินหมดเนี่ยตัวดำๆที่ผมถ่ายกำลังถ่ายอยู่นั่นแหละ โอ้ยโคตรกินปลาเลยแหละ เยอะตรงนี้มีเยอะมันมานอนรวมตัวเยอะครับคุณผู้ชมเยอะเลย เยอะเลย นับไม่ถูกเลยแหละไม่รู้มีกี่ตัวมีกี่ตัวนับไม่ถูกเลยคุณผู้ชม เยอะ เยอะจริงๆครับคุณผู้ชม ดูมันกำลังบินไปบินมาบินไปบินมาคุณผู้ชมนู่น ผมจะกำลังจับกล้องถ่ายแต่มันบินไปบินมาบินไปบินมาสวยงามมากเลยแหละ เป็นธรรมชาติรุ่นๆเลยครับ มาแถบตรงนี้ เป็น นกปากห่างครับคุณผู้ชม นี่นกปากห่างกำลังยืนตัวสง่างามเลยแหละ ต้องมาถ่ายเย็นๆนี่จะมีนกเยอะ เรามาสว่างน้อยมันไม่ค่อยมีเลย มันยังมาไม่ถึงรัง ต้องมาอากาศเย็นๆหน่อยประมาณ5 โมง 6 โมงแหละ มาถ่าย สวยงามมากเลยครับท่านผู้ชม จันทร์คืนแล้วพระอาทิตย์เริ่มตกดินแล้ว พระอาทิตย์ตกดินปุ๊บพระจันทร์คืนเลยแหละ เพราะวันนี้นาพระจันทร์สว่างสว่างเลยแหละ เพราะน่าจะเต็มดวงป่ะวันนี้ เริ่มมืดแล้วนะครับ พระจันทร์เริ่มสว่างแล้ว พระจันทร์ตรงนี้เริ่มสว่างแล้วครับคุณผู้ชม เริ่มมืดแล้ว ถ่ายทำกับนกปากห่างทุกวันครับคุณผู้ชม คุณผู้ชมชอบช่วยกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจผมทำคลิปครับผม ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่รับชม เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับผม